สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบกับยีพี่นะกับแผงจรพระเครื่องนะ แผงจรวันนี้หน้าพระหลักๆ แน่นอนนะครับนะสนุกนะพี่นะสนุกแน่นอนวันนี้ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ด้วยพี่นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้แล้ว สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ 150 200 และ 300 พร้อมส่งทุกรายการนะครับเร้าใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมกันนะครับจี๊ดจ๊าดแน่นอนวันนี้นะครับมารายการแรก นะครับรายการแรกวันนี้นะครับ เอาเป็นนี่เลยพี่นะครับซุ้มกอนี่พี่ดูเนื้อนี่นะครับโอ้โหอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ด้วยแล้วดูเนื้อนี่ นะครับอันนี้คือแบบว่าต้องบอกเลยว่าจัดของหลักนะครับจัดของหลักในราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วพี่นะครับผมมาแบ่งปันให้เฉยๆนะครับเอาแบบว่าเรามาร่วมสนุกไปพร้อมๆกันนะครับ สนุกดีนะครับสนุกดีพี่นี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยเป็นไงแร่มะขามนี่ขึ้นเป็นดอกดอกดอกเลยพี่นะครับเนื้อสวยมากนะครับสำหรับซุ้มกอองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยแล้วพิมพ์เนี่ยดูตรงซอกแขนนี่พี่ลึกไม่ลึกอ่ะพี่ลองมองนี่ผมจะจี้ให้ดูเนี่ยโอ้โคตรลึกลึกมากนะครับลึกมากเอา300นะครับเนี่ยราคาเนี่ยพี่นะพี่นะพร้อมส่งอีกต่างหากนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนี่ดูหลวงพ่อเนียมเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อหลวงพ่อเนียมเนี่ยนะพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่นะพี่นะครับพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพระประธานเล็กใช่ไหมนะพระประธานเล็กหลวงพ่อเนียมราคานี้นะครับพี่ดูก้นเสียบเนี่ยนะครับเป็นเหลี่ยมเลยไหมนะครับเป็นเหลี่ยมเลยไหมพี่ดูความเก่าดินะครับนำมาแบ่งปันให้ในราคา300 บาทไม่มีอีกแล้วนะบอกได้เลยว่า300 บาทไม่มีอีกแล้วนะพี่นั้นนะครับ แบ่งปันกันไป แล้วก็สมเด็จครับพี่หมายเลขหนึ่งเลยองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพพี่ดูเนื้อ นะครับบ้านนี้ชุดนี้สวยมากนะครับ สวยจริง ๆ นะครับ สวยสมคำร่ำลือนะครับมาค่อยๆไล่ดูนะครับค่อยๆไล่ดูนี่เป็นสมเด็จปกโพนะครับไอ้เรื่องเนื้อนี่บอกเลยว่าไว้ใจได้นะครับหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับ เนื้อด้านหลังเนี่ย ในเนื้อด้านหลังเนี่ยเป็นไงเป็นชั้นๆเลยความหนึบความนุ่มนะครับรอยปีบรอยแยะร่องรอยความเก่าและความเป็นธรรมชาติ ผมบอกเลยว่าองค์นี้ลงตัวสุดๆนะครับเอาเป็นหมายเลขหนึ่งแล้วกันพี่พิมพ์ปกโพนะครับพระสวยมาก300 บาทนะครับ ราคานี้ต้องให้ไวนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเจอนะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยเจอแน่นอนนะหมายเลขหนึ่ง300 บาทนะครับ ไม่มีอีกแล้วจะพี่จ๋านะครับ ราคานี้ไปต่อนะครับ ไปต่อเลยดีกว่าเอาเหรียญบ้าง สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณครับพี่ผิวยังรุ้งอยู่เลย อันนี้ออกปี 36 หลวงพ่อคูณปาริสุทโธเอา150นะครับ150 บาทครับพี่นครราชสีมานะครับ150 บาทได้ไหมรุ่นรับเสด็จซะด้วยนะครับรุ่นรับเสด็จซะด้วยนะครับ150ครับพี่นะครับบางๆเบาๆแบ่งปันเลยเอา150นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ150 บาทนะครับ ตามมาด้วยเหรียญเขาเรียกเหรียญอาร์มปะเนี่ยเหรียญแบบนี้พี่ดูหลวงปู่หมุนเนี่ยพี่ดูความคมแล้วกันนะครับหลวงปู่หมุนโอ้โหสวยคมกริบนะครับสวยคมกริบเลยพี่สำหรับหลวงปู่หมุนองค์นี้นะครับ อายุ105 ปีนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระยาครุฑครับพี่นารายณ์ทรงครุฑเนาะโอ้ศิลปะบอกเลยว่าการออกแบบเหรียญได้ลงตัวมากนะครับเป็นการออกแบบเหรียญได้ลงตัวมากนะครับศรีสะเกษจ๋านะครับ องค์นี้ขอ300 บาทครับพี่หลวงปู่หมุนหน้านี่คมกริบเลยดูนี่ นี่เห็นไหมหน้านี่คมเลยจมูกตาปากแก้มนะพี่นะครับทุกสัดส่วนคมกริบ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้ นางพระยาครับพี่นะครับนางพญาพิษณุโลกพี่ดูเนื้อนี่โอ้โหเนื้อเป็นชั้นๆนี่กวดนี่ขึ้นมาเห็นอย่างเด่นชัดนะครับน้ำมองแล้วเป็นธรรมชาติเนื้อแห้งเก่านะครับเนื้อแห้งเก่าแบบนี้นะเอาไป200 200 บาทครับพี่นะครับไม่ได้เอารุนแรงอะไรมากมายนะครับเป็นราคาแบ่งปันกันนางพญาพิษณุโลก200 บาทนะครับ200 เท่านั้นนะครับแบ่งปันกันไปนะครับไปต่อเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่โตครับพี่ผิวไฟแดงๆเลยพี่เอ้ยนะครับผิวไฟแดงๆเลย150 บาทนะครับเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอพี่นะครับหลวงปู่โตปี12นะครับ150 บาทได้ไหมนะครับบางๆบางๆแบบแบ่งๆนะครับ150 บาทหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับเอา150 บาทนะครับหลวงปู่โตนะครับแล้วก็สมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้นี่ดูนี่แกะออกมาจากกรอบนี่ดูเนื้อนี่ เนื้อแบบสวยมากนะพี่นะหูปลาบาด้วยองค์นี้นะพี่นะสภาพผ่านการลงรักมาแน่นอนนะครับพี่ดูคราบรักดิ นะครับองค์นี้สภาพผ่านการลงรักอย่างชัดเจนนี่ดูการลงรักเนี่ย นะครับดูการลงรักเนี่ยนะครับพระองค์นี้ไม่ธรรมดานะพี่นะนะครับสภาพผ่านการลงรักอย่างชัดเจนครับพี่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่เนื้อสวยมากนะครับทั้งเนื้อสวยนี่ด้านหลังบอกเลยว่าปึกปักกินขาดเลยนะครับปึกปักกินขาดเลยดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อความแกร่งนี่แกร่งแบบเป็นชั้นนะครับแกร่งแบบเป็นชั้นเลยพี่มวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยพี่อ่ะ300นะครับถือว่าใครไวใครได้เป็นราคาแบ่งปันครับพี่หูปลาบาสวยมากนะครับพิมพ์นี้หูปลาบาสวยมากครับพี่นะผลใบหน้าเป็นผลมะตูมเห็นไหมโอ้ยพี่เอ้ยนะลงตัวนะบอกเลยว่าลงตัวหมายเลข2 300 บาทนะครับนะหมายเลข2นี่เดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับเดี๋ยวเขียนให้ดูเลยนะครับจะได้ไม่ผิดองค์ หมายเลข2 300 บาทนะครับไปต่อครับพี่รากยาวไปเลยรากยาวไปเลยพี่พระปิตานะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นพระปิตาเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณนะครับพระปิตาเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณนะครับคำว่าหล่อโบราณพี่ลองดูคราบโลหะคราบความเก่านะครับรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับร่องรอยเหี่ยวร่องรอยย่นนะครับขององค์นี้นี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ลองดูเนื้อนี่นะครับเป็นไงนะครับร่องรอยตะไบคราบความเก่ารอยช่อที่หล่อโบราณนะครับองค์นี้นะครับเอาไป200 บาทนะสำหรับพระปิดตาองค์นี้ขอ200 บาทครับพี่น่าจะเป็นสายใต้นะยันยุ่งนะครับยันยุ่งน่าจะเป็นสายใต้200 บาทครับพี่หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณขอ200 บาทมเหสวน มเหสวนก็ไม่ธรรมดาพี่นะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับสมเขาเรียกอะไรพระมเหสวนนะครับพระมเหสวนองค์นี้ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเนื้อแบบเนาะนะครับเนื้อกินขาดเลยดูเนื้อนะครับไม่ธรรมดานะครับมเหสวนเอา200นะครับมเหสวนครับพี่ดูเนื้อชิ้นดิที่ความเก่าความแห้งนะครับพี่ดูเนื้อที่ความเก่าความแห้งก็ดินะครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะครับเอาไป200นะครับนะมเหสวนขอ200 บาทนะครับแล้วก็เหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยครับพี่จานแน่นๆจานเดิมๆเลยพี่เป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับเป็นเหรียญกลมใหญ่ครับพี่หลวงพ่อกวยครับพี่มองแล้วมีมิตินะครับนี่ดูการจานยันนี่นะมองแล้วมีมิติครับพี่นี่ต่อโค้ดด้วยนะครับไม่ธรรมดาต่อโค้ดด้วยครับพี่นะครับเหรียญกลมใหญ่หลวงพ่อกวยครับพี่ด้านหลังก็จะเป็นยันไอ้อย่างนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่ายันอะไรนะเนี่ยดูดิ นะครับยันเขาเต็มพื้นที่นะครับยันเขาเต็มพื้นที่มองแล้วให้อารมณ์แบบความแบบเขาเรียกความเข้มขลังอะดูดิ เนี่ยพี่นะครับเอา300นะครับเหรียญหลวงพ่อกวย300บาทนะครับ300บาทแล้วก็พระสมเด็จสำหรับองค์นี้นะพี่นะครับขอราคานิดนึงพี่ดูเนื้อนี่นะครับองค์นี้ไม่มีกรอบนะครับกรอบชำรุด ไม่มีกรอบครับพี่กรอบชำรุดแต่เนื้อบอกเลยว่าโอ้โหสุดจริงสุดจัดเลยในดูเนื้อเนี่ยเป็นไงเนื้อหามวลสารรอยปีรอยแย้รอยลั่นคราบความเก่านะครับคราบความเก่านี่ค่อยๆไล่ดูเนี่ยนี่ค่อยๆไล่ดูเนี่ยเห็นไหมนะครับรอยปีรอยแย้รอยลั่นคราบความเก่าเนี่ยให้ดูข้างๆได้เลยนะครับองค์นี้ดูรอยตัดเลยตัดยังเป็นรอยอยู่เลยนะเห็นไหมร่องรอยรอยสับเห็นไหมรอยตัดอ่ะโอ้โหพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับแบบนี้นะเนื้อแบบนี้เนื้อหนุบเนื้อนุ่มดูง่ายสบายตานะครับไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะครับไม่ค่อยได้เจอแน่นอนองค์นี้นะพี่นะนะครับขอราคานิดนึงนะครับถือว่าแบ่งปันกันไปพี่เนี่ยดูเนื้อดูการเอียงซุ้มกอไก่นะครับพระพิมพ์แบบสวยมากนะครับโอ้โหมีเขียวๆแบบว่าเนี่ยประแดมประแดมออกมาด้วยนะองค์นี้เอาไป400บาทนะครับหมายเลข3องค์นี้นะพี่นะนะครับหมายเลข3 400บาทนะครับขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาไว้นะครับหมายเลข3 400บาทนะครับนี่เลยพี่นะครับแบ่งปันนะครับหมายเลข3นะพี่นะนะครับไม่ได้เจอแน่นอนไม่มีอีกแล้วเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับสำหรับเตารีดองค์นี้พี่ดูความเก่าเอาแล้วกันนะครับประเมินจากสายตาได้เลยนะครับประเมินจากสายตาได้เลยพี่ว่าเก่าขนาดไหนนะครับว่าเก่าว่าเดิมขนาดไหนนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเป็นปี05นะครับปี05อยู่ในกรอบผมก็ไม่ได้แกะนะดูเนื้อเด็นะครับไม่ใช่เก่าเขียวแบบว่าเขียวสดๆอันนี้เขียวแห้งเขียวเดิมเขียวเก่าเห็นไหมเขียวแห้งเขียวเดิมเขียวเก่าไม่ได้เขียวสดๆใหม่ๆแบบนั้นไม่ใช่นะครับองค์นี้เตารีดนะ400บาทนะครับใครไวใครได้แล้วกันถือว่าเรามาแบ่งปันกันไป400บาทนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเอาไป400นะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระปิตาหล่อโบราณครับพี่นะครับเนื้อดำๆแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นคราบเบ้านะครับดำๆแบบนี้น่าจะเป็นคราบเบ้าครับพี่ด้านหลังเป็นยันนะครับด้านหลังเป็นร่องรอยการหล่อยันเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่นะครับนี่ดูช่อด้านล่าง นะครับบอกเลยว่าธรรมชาติจริงๆนะครับธรรมชาติสุดๆ300นะครับ300บาทครับพี่พระปิตาหล่อโบราณนะครับเนื้อดำเอาไป300บาทนะครับแล้วก็พระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่โอ้โหเนื้อนี่บอกเลยว่าเขาเรียกอะไรเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเหรอออกอมเหลืองๆนะพี่นะครับเขาเรียกว่าเนื้อข้าวสุกนะครับหรือเนื้อกล้วยหอมนี่นะครับสไตล์เนื้อจะไม่เหมือนกันครับพี่พระสมเด็จแต่ละองค์นะพี่นะครับสไตล์เนื้อสไตล์พระจะไม่เหมือนกันนะครับพี่ลองไล่ๆดูนะนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเห็นไหมรอยปีรอยแยะรอยย่นนะพี่นะครับรอยยุบย่นของเนื้อมวลสารนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับต่อเขาเรียกอะไรต่อละองค์จะไม่เหมือนกันเนี่ยมวลสารก็เป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่เอ้ยเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายนะครับเดี๋ยวดูค่อยๆไล่เข้าไปค่อยๆไล่เข้าไปดูนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราอยากจะเห็นชัดๆแบบนี้เลยพี่นะครับเห็นไปพร้อมๆกันนะครับไอ้ที่ว่าใครจะปิดก่อนได้เปรียบนี่แหละนะพี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับแซงกันทางโค้งแซงกันทางโค้งเลยองค์นี้เอาไป300บาทครับพี่หมายเลข4นะครับหมายเลข4 300บาทนะครับเป็นราคาแบ่งผมบอกแล้ววันนี้นะครับนะนี่เขียนให้ดูเลยนะครับหมายเลข4 300 บาทนะครับไม่มีอีกแล้วราคานี้นะครับไม่มีอีกแล้วแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้เป็นเนื้อว่าน <coughs> นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนะเนื้อว่านหลังหนังสือนะครับพี่ต้องดูเนื้อว่านก่อนเก่าแห้งเดิมขนาดไหนนะครับเก่าแห้งเดิมขนาดไหนนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังหนังสือนะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือนะพี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับดูง่ายสบายตาตัวยันเป็นเส้นเส้นเส้นเลยพี่อ่ะแบ่งอีกแล้วเอา200นะพี่นะครับหลวงปู่ทวด200 บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่บุญนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเลี่ยมวินเทจนะครับนะเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเจ้าสัวนะพี่นะนะครับแหมแบบนี้นะพี่นะไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะครับความเก่าเนื้อโลหะที่ได้อายุนะครับเนื้อโลหะที่ได้อายุด้านหลังรอยจานอย่างชัดเจนนะครับพี่จะเห็นด้านหลังนี่เห็นรอยจานอย่างชัดเจนครับพี่ร่องรอยคราบความเก่าต่างๆนะครับนะบอกเลยว่ามองแล้วเป็นธรรมชาตินะครับเอาราคานี้แหละ300 บาทนะครับใครไวใครได้300 บาทใครไวใครได้นะครับหลวงปู่บุญนะแล้วก็เหรียญ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนครับพี่นี่ครับหลวงปู่แหวนเอา200นะครับปู่แหวนซูจิโนนะครับนะเอา200 บาทครับพี่ออกวัดดอยแม่ปังนะพี่นะปี25เชียงใหม่นะครับ200 บาทครับพี่นะนี่ครับพี่เดิมๆนะครับเอาไปไว้ใช้พุทธคุณกันนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันครับพี่สำหรับเหรียญปู่แหวน200 บาทนะครับไปต่อที่ไปต่อดิแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับหล่อโบราณพี่ดูร่องรอยการหล่อแล้วกันนะครับหลุมกรวดต่างๆนะครับรอยยุบรอยย่นนะพี่นะนะครับของเนื้อเวลาเทหล่อโบราณนะครับเนี่ยพิมพ์ขี้ตาเป็นเม็ดเลยพี่นะครับขี้ตาเป็นเม็ดเลยพี่เอ้ยนะครับ4ชายหรือ3ชายหรือกี่ชายนะครับลองช่วยกันแยกแยะนะครับเราต้องลองช่วยกันแยกแยะนะพี่นะนะครับด้านหลังเห็นไหมโลหะเก่านะครับเห็นไหมตัวเขาเรียกตัวจีวรเป็นเส้นเส้นเส้นเลยพี่นะครับนี่ดูด้านล่างนี่เป็นไงโอ้โหรอยเดือดนะครับรอยเดือดแบบเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้เอาไป300นะ300 บาทครับพี่นะครับองค์นี้พิมพ์ขี้ตาเอาไป300แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นชินราชนะครับหล่อโบราณครับพี่คาบเบ้าคาบดินยังจับติดอยู่เลยคาบเบ้าคาบดินยังจับติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับสำหรับองค์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะชินราชอินโดจีนหรือเปล่านะครับหรือจะออกวัดสุทัศน์หรือออกวัดไหนอะพี่เนี่ยน่าจะเป็นอินโดจีนแล้วล่ะนะครับด้านล่างเห็นไหมนี่ตอกเขาเรียกอะไรตอกธรรมจักรนะครับตอกธรรมจักรไว้อย่างชัดเจนชินราชเอา300 บาทจ้ะพี่จ๋านะครับราคานี้นี่พี่ดูร่องรอยการหล่อโบราณดูคาบเบ้าเนี่ยเห็นไหมร่องรอยการหล่อโบราณแล้วพี่ดูค่าเบ้านะครับเนี่ยราคาแบบนี้พี่เป็นราคาหวานเจี๊ยบนะเป็นราคาหวานเจี๊ยบเลย300 บาทนะครับชินราชอินโดจีนนะแล้วก็อีกองค์นึงนะครับก็จะเป็นเหรียญอันนี้เลี่ยมเลเซอร์อย่างสวยเลยพี่ดูรอยจานนี่ นะครับพี่ต้องดูรอยจานผมไม่ทราบว่าออกปีไหนนะครับองค์นี้นะ เนี่ยพี่ลองดูรอยจานมือเนี่ย นะอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยครับพี่นะพี่นะวัดโคสีตารามนี่ดูรอยจานนี่จานแน่นๆจานเนื้อๆนะครับจานแน่นๆจานเนื้อๆเลยนะครับองค์นี้เอา300เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นราคาแบ่งปันกันไป300 บาทครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะครับเหรียญเขาเรียกว่าอะไรเลี่ยมเลเซอร์พร้อมแขวนพร้อมใช้เลยเลี่ยมมาแบบว่าลวดลายสวยงามมาก300 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมขึ้นคอแบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้เป็นพระศิวลีครับพี่แช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่ดูเนื้อที่มันกระเทาะออกนะครับเนื้อนี่เป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่นะครับเนื้อนี่เป็นชั้นชั้นชั้นเลยนะพี่นะนะครับสำหรับหลวงปู่โตนะพี่นะ พระอะไรนะพระศิวลีเนาะเขาเรียกว่าเป็นพระศิวลีนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเนื้อสวยจริงๆนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่าจัดจ้านเลยนะครับเอา300 บาทเอา300 บาทครับพี่นี่ครับมีตรากุด1ดอกนะครับฝังตรากุด1ดอก300 บาทเท่านั้นนะครับองค์นี้นะเอา300นะครับไปต่อแล้วก็ ขออนุญาตตัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดสักครู่นะครับตัดสักครู่เดียวนะพี่นะนะครับจะได้ส่องเห็นชัดๆนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมซะด้วย ขออนุญาตนำออกมาให้ได้รับชมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C ไม่รู้พิมพ์ไหนนะพี่นะนะครับช่วยกันแยกแยะนะครับเราช่วยกันแยกแยะแต่ที่รู้พี่ได้เก่าแน่นอนนะครับที่รู้พี่ได้เก่าแน่นอนครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ B ป่ะนะครับเป็นพิมพ์ B หรือพิมพ์ A นะครับพี่ลองช่วยสังเกตนะด้วยความเก่านะครับด้วยร่องรอยในการจานเก่าๆแบบนี้ดูการจานเนี่ยเอา300พี่นะครับใครไวใครได้นะครับ300 บาทใครไวใครได้ครับพี่นะครับรูปหล่อเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงพ่อเดิม300 บาทนะครับใครไวใครได้แล้วก็อันนี้ครับพี่นะครับอันนี้ได้มาอย่างนี้เลยเขาตั้งไว้นะครับมีคาบทองด้วยมีคาบทองด้วยอันนี้เขาตั้งไว้ครับพี่คุณแม่บุญเรือนนะครับคุณแม่บุญเรือนครับพี่เนี่ยเขาตั้งไว้นะครับเขาบูชาไว้ผมก็อย่างว่าแหละพี่นะครับแปลกๆเก่าๆอะไรเงี้ยนะโดนอกโดนใจเหลือเกินนะโดนอกโดนใจเหลือเกินเลยพี่อันนี้อาจจะส่องยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในระยะไกลติดดอกบัวนะครับติดดอกบัวแต่เป็นคุณแม่บุญเรือน 100% พี่นะครับคุณแม่บุญเรือนนี่ครับเป็นรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนนะครับขอ400 บาทขอ400 บาทครับพี่นะครับรูปหล่อคุณแม่บุญเรือน400 บาทนะครับ400 บาทจัดได้จัดนะครับไม่ค่อยได้เจอนะนี่ดูเนี่ยอย่างคลาสสิกอย่างอลังการเลยนะครับได้มาเดิมๆเลยเนี่ยเอาไป400 บาทนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับ400 บาท นี่ครับพี่อันนี้พอกผงนะครับพอกผงไว้นะพี่นะนะครับวิ่งวิ่งเลยนี่วิ่งวิ่งเลยพี่นะครับพอกผงไว้นี่ดูนี่ดูเขาพอกผงไว้เนี่ย นะครับเคยเจอหรือเปล่าเคยเจอหรือเปล่าพี่เบี้ยแก้พอกผงไม่มีแล้วพี่นะครับอันนี้ถือว่าเรามาแบ่งปันให้นะครับด้านหลังเป็นคล้ายๆพระปิตา ปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ณหัวเข่าอ่ะนะครับณหัวเข่าอ่ะเนี่ยเป็นคล้ายๆปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยแล้วเป็นผงยานะครับแล้วเป็นผงยานะพี่ไม่ใช่เจอได้ง่ายๆนะครับอันนี้ไปได้มาแบบฟลุกๆนะเอา400 400 บาทเท่านั้นนะครับเบี้ยวิ่งพี่นะครับผมบอกเลยวิ่งหน่วงมือเลยเนี่ยเบี้ยวิ่งวิ่งเลยพี่เอา400นะครับไม่ได้เบี้ยตันนะเบี้ยวิ่งนะครับเอาไป400 บาทนะแล้วก็วัดเกตนะครับสำหรับองค์นี้ก็พี่วัดเกต ดูเนื้อนี่นะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนี่นะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนี่นะวัดเกตเอา300นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับหมายเลข5แบ่งนะครับแบ่งปันเลยดูเนื้อหนึบนุ่มนะครับดื่มนุ่มพิมพ์ทรงถูกต้องเป๊ะอยู่แล้วนะครับพิมพ์ทรงเขาเป๊ะอยู่แล้วนะครับเนื้อสวยมากนะครับองค์นี้นะบอกเลยว่าเนื้อสวยมากด้านข้างครับพี่อาจจะมีคราบรักคราบทองที่เขาลงไว้นะพี่นะติดอยู่บ้างอาจจะหลุดล่อนออกไปไม่หมดนะครับอาจจะหลุดล่อนออกไปไม่หมดครับพี่ด้านหลังบอกเลยว่าหนึบหนึบหนับเลยนะครับด้านหลังบอกเลยว่าหนึบหนับเลยพี่ เห็นไหมหนึบหนับเลยพี่องค์นี้นะครับนะไม่ได้เอารุนแรงมากมายพี่เอาแค่300 บาทครับพี่วัดเกต7ชั้นนิยมนะครับนี่ฐานนี่เป็นเรือเลยไหมฐานเป็นเรือเลยดูปลายฐานเป็นเข็มเลยโอ้โหเล็กเรียวเล็กแหลมคมนะครับ1 2 3 4 5 6และ7 7ชั้นนิยมแน่นอนนะครับองค์นี้หมายเลข5 300 บาทนะวัดเกตโอ้โหพี่นะราคานี้นะครับนะถือว่าใครไวใครได้แล้วกันเนาะใครไวใครได้แล้วกันพี่นะครับหมายเลข5 300 บาทนะครับหมายเลข5นะพี่นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่นี่เลยเหรียญหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้บอกเลยว่าจัดหลวงพ่อกวยให้เนื้อเน้นๆนะครับจัดหลวงพ่อกวยให้เนื้อเน้นๆเลยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับพี่อันนี้เป็นเหรียญหลังยันนะครับเหรียญหลังยันครับพี่ออกปี21นะครับเหรียญนี้เอา300 บาทนะครับ300 บาทเบาๆบางๆแบ่งปันเลยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับพี่นี่สภาพเดิมเลยนะเอา300นะครับเอา300 บาทแล้วก็อันนี้ในกล่องเหรียญอะไรนะครับในกล่องคือเหรียญอะไรนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรเนี่ยโอ้โหคมกริบเลยนะครับคมกริบเลยพี่นะครับเหรียญนี้นะพี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพี่นะครับเหรียญนี้ต้องขอเขาได้นะขอราคานิดนึงพี่นะครับเดิมขากล่อง นี่ครับพี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณครับพี่นี่หลังท้าวเวสสุวรรณโอ้โหพี่นะครับพระดูนี่นี่ดูนี่ นะครับเหรียญแห้งๆเหรียญเก่าๆเลยเอา300นะครับ300 บาทเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นะให้พร้อมกล่องเลยให้พร้อมกล่องที่เขาใส่ไว้เลยพี่เอา300 บาทนะครับ300 บาท มาต่อครับผมนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับเอาองค์นี้เลยดีกว่านะครับแม่นางกวักนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงนะครับได้มาในชุดหลวงพ่อกวยอะพี่นะครับได้มาในชุดหลวงพ่อกวยนะพี่นะครับสำหรับแม่นางกวักองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงครับพี่น่าจะชุบรักไว้ไหมไอ้ไม่เคลือบแรกไว้ไหมน่าจะเคลือบแรกนะพี่เนาะนะครับผิวเขาอมเหลืองๆนะครับเหมือนเขาเคลือบอะไรไว้นะพี่นะครับเคลือบเหมือนปากน้ำเลยอะโอ้โหพี่น่าสนใจนะบอกเลยว่าองค์นี้น่าสนใจมากๆนะครับเอา300 บาทครับพี่นะครับแม่นางกวัก300 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำของเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำ นะครับหลวงปู่ทวดนี่พี่ดูร่องรอยการปั๊มนี่เขาจะมีเส้นมีเสี้ยนวิ่งเห็นไหมนะครับเขาจะมีเส้นมีเสี้ยนวิ่งข้างๆนี่เห็นไหมรอยขยายเนี่ยรอยปั๊มรอยกระแทกอ่ะมันจะมีเส้นเหมือนเส้นยืดๆอะพี่เหมือนเสี้ยนวิ่งอ่ะเหมือนเส้นขนแมววิ่งเนี่ยวิ่งเป็นเส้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 นเห็นไหมนี่คือร่องรอยการปั๊มนะพี่นะร่องรอยการกระแทกของโลหะนะครับนะร่องรอยการปั๊มร่องรอยการกระแทกของโลหะเนี่ยพามาเดิมเลยนะครับเป็นราคาแบ่งปันด้วยเนี่ย ไม่มีอีกแล้วนะผมบอกเลยว่าราคานี้ต้องอื้อหือเลยนะครับ300เท่านั้นนะครับถือว่ามาแบ่งปันกันไปพี่ใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้แล้วกันพี่เอาไป300บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะอีกหนึ่งองค์จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะคาแป้งยังขาวๆนวลๆเนียนๆอยู่เลยพี่ดูเนื้อดิ คาแป้งยังขาวๆเนียนๆนวลๆอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับพิมพ์หลวงวิจารณ์นะพี่นะนะครับเส้นเขาจะบีเรียกอะไรเส้นเขาจะเล็กเรียวนะครับนะมองแล้วเป็นธรรมชาติครับพี่โอ้โหให้เสน่ห์จริงๆองค์นี้นะครับให้เสน่ห์จริงๆดูด้านหลังนี่ดูคราบเนี่ยเป็นไงนะพี่นะนะครับรอยปีรอยแยะความหนึบความนุ่มนะครับมาครบถ้วนมาครบถ้วนครับพี่สำหรับองค์นี้เอา300บาทนี่ดูเม็ดมวลสารนี่นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับหมายเลข6นะครับหมายเลข6เอาไป300บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาไว้ให้นะครับอันนี้เป็นหมายเลข6นะพี่นะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับหมายเลข6 300บาทนี่ไปต่อนะครับยังไม่พอแค่นี้พี่นะนะไปต่อ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโอ้โหพี่ดูไข่นี่พี่ดูไข่ว่านเนี่ยนะครับพี่ลองมองดูไข่ว่านเนี่ยเป็นไงนะครับเป็นไงล่ะดูไข่ว่านนะครับค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ครับพี่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ชะลูดใหญ่นะครับพิมพ์ชะลูดครับพี่ทวดชะลูดนี่ดูหน้าเนี่ยลึกปึ๊กเลยนะครับลึกปึ๊กเลยนะครับด้านหลังครับพี่นี่ดูคราบเห็นไหมนะครับเนื้อว่านนะพี่เขาจะแบบว่าเขาจะไม่แน่นอ่ะมันจะสัวๆมันจะแบบว่ามันหนึบๆหนับๆสัวๆแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื้อมันจะไม่แน่นแข็งปักหรอกมันจะไม่แน่นหรอกพี่น้ำเนื้อว่านอ่ะนะครับเนื้อว่านนะพี่นะ300เอา300บาทนะครับใครไวใครได้อ่ะอยู่ที่จังหวะพวกพี่แล้วล่ะนะครับอันนี้เป็นจันลอยนะครับจันลอยใช่ไหมหลวงปู่ทิมวัดพระหัตถ์ไร่ดูหน้าดูตาเนี่ย นะครับดูหน้าดูตาดูความเป็นธรรมชาติดูหน้าดูตาดูความเป็นธรรมชาตินะครับเป็นจันลอยใช่ไหมพี่องค์ใหญ่ๆอ่ะผมไม่รู้จันลอยหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับเนี่ยที่วางอะไรศิลาฤกษ์เนี่ยนะครับนะที่วางศิลาฤกษ์นะครับนะศาลาการประเรียนวัดพระหัตถ์ไร่นะครับเอาไป200ได้ไหมสัก200ได้ไหมเนื้อสวยครับพี่เนื้อผงพายกุมารเนื้อสวยพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับเนื้อสวยพิมพ์สวยคมชัดลึกอยู่แล้วพี่200นะครับเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอพี่หลวงปู่ทิมนะเอาไป200บาทนะครับแล้วก็หัวแหวนอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อ คล้ายครับพี่นะพี่นะครับหัวแหวนหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายไม่ได้เจอแน่นอนนี่พี่ดูด้านหลังนี่เป็นไงร่องรอยการหล่อเนี่ย นี่นะครับดูด้านหลังนี่ร่องรอยการหล่อเนี่ยนะครับไม่มีอีกแล้วพี่นะครับเป็นหัวแหวนหล่อโบราณนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายหล่อโบราณนะครับเอาไป300บาทนะครับโอ้ยราคาแทบใจขาดดิ้นนะครับ300บาทแล้วก็พระลีลาครับพี่นะสำหรับพระลีลาองค์นี้นะครับ เป็นพระลีลาคล้ายพระสันน่ะพระสันชัยนาทนะครับเป็นพระลีลาคล้ายๆพระสันชัยนาทอีกด้านนึงเป็นตัวยันหลวงพ่อกวยพี่นะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยแน่นอนนะครับแต่เป็นพระลีลานะครับแต่เป็นพระลีลาเอา300นะครับนานๆจะเจอนะนี่ดูเนื้อก่อนนะครับพี่ลองแยกแยะเนื้อดินได้เลยนะครับดินเก่าดินใหม่นะครับพี่ๆน่าจะมองกันออกพี่ๆน่าจะมองกันออกอยู่แล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อกวยเนื้อดินพระลีลานะพี่นะพิมพ์พระสันเนี่ย300นะครับ300บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่สุขครับพี่ ปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับก็ไม่ได้งัดออกนะมาอย่างนี้เลยเนี่ยมาอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับมีตะกั่วหุ้มด้วยนะครับอันนี้เขาจานหลังไว้ด้วยนะอันนี้เขาจานหลังไว้ด้วยเอา300บาทเท่านั้นนะครับองค์นี้นะนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อดูร่องรอยในการจาน300ครับพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับเอา300บาทแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับปิดตานะครับอันนี้มีหมุดทองนะครับปิดตาหมุดทองครับพี่มีหมุดทองทองฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับฝังอยู่ในเนื้อพระครับพี่นะเป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้วนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้วหลังแบบอ้าวต้องจัดแล้วเจออย่างนี้ต้องจัดแล้วพี่นะครับ300บาทครับพี่หลวงพ่อแก้วนะพี่นะมีหมุดทองด้านหน้าด้วยเอา300รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่องค์นี้เลย รายการสุดท้ายและท้ายสุดนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับลงรักปิดทองนะครับองค์นี้นะลงรักปิดทองเห็นไหมเนี่ยดูร่องรอยในการลงรักเนี่ยนะครับคาบรักคาบทองนะครับหุยกรอบอย่างเก่าเลยพี่นะผมไม่กล้าระเบิดกรอบออกผมไม่กล้าระเบิดกรอบออกนะครับองค์นี้พิเศษตรงไหนใช่ไหมองค์นี้มีความโดดเด่นและมีความพิเศษตรงไหนใช่ไหมนี่ดูด้านหลังนี่ด้านหลังมีร่องรอยการกดเลยนะครับนี่ดูเนื้อนี่ดูเนื้อนะผมบอกเลยว่านานๆจะเจอนะไอ้ด้านหลังมีร่องรอยในการกดเนี่ยดูเนื้อเนี่ย โหค่อยไล่ดูเนี่ย โอ้โหพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวจริงๆนะครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับอีองค์ที่แบบว่ามีรอยนิ้วมือใหญ่ๆอ่ะนะครับดูดิรอยนิ้วมือยังใหญ่เลยและเป็นธรรมชาติส่วนมากเราเจอหลังกระดานนะครับหลังกระดานหลังปาดหลังอะไรต่างๆนะหลังหนังสือจีนแต่องค์นี้นะครับหลังรอยนิ้วมือในการกดพิมพ์แล้วดูด้านข้างนี่ยังเห็นอยู่เลยเนี่ยแม่รอยปีรอยแยะด้านข้างนี่ อันนี้คือพระเดิมนะครับพระเดิมๆเลย400 บาทนะครับนะพี่นะหมายเลข7 400 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนให้ได้รับชมเลยนะครับจะได้ไม่งงกันนะพี่นะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข7 400 บาทนะหมายเลข7 400 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ